ไอเดียรู้เปล่าว่าพี่เฌอแตมเขามีของมาเซอร์ไพรส์อ่ะ
เหรอไม่
ไม่รู้ไอเดียไม่รู้
อยากดูไหนก่อนเดี๋ยวป้าจะบอกว่ามันคืออะไร
เราอยากดูอันนี้
โอ้โหทำอะไรกันอยู่ครับแม่ปูเป้
เตรียมของจะเอาไว้เซอร์ไพรส์ไอเดียน้องเฌอแตมค่ะ
ค่ะ
นี่แม่เตรียมมานะคะ มีที่คาดผมที่เป็นนางเงือก อันเนี้ยเฌอแตมก็มีคือแม่สั่งมาแล้วแม่ก็สั่งเผื่อไอเดียด้วย เอาขอโทษขอโทษติ้งมาในหู
แล้วตอนนี้ไอเดียอยู่ไหน
โรงเรียนค่ะ
กำลังจะกลับพ่อแม่ไอเดียไปรับกลับมา
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวพอไอเดียกลับมาปุ๊บเราเอาของเล่นพวกนี้มาให้ไอเดียเพื่อเซอร์ไพรส์
ใช่แล้ว
ให้ไอเดียกรี๊ดกราดเล่น
ใช่ ครั้งเนี้ยออกแนวแบบของเครื่องประดับนะ เพราะไอเดียเริ่มโตแล้ว แม่ก็ให้แบบสร้อยข้อมือสร้อยคออะไรอย่างเงี้ย
ไหนอะไรบ้างอะดูซิ
นี่ไงสิ่งเนี้ยเป็นเป็นสร้อยข้อมือแบบนี้ไงที่สามารถทำเป็นตัวตุ๊กตาได้
โอ
นี่
้
ให้ไอเดียหมดเลยหมดเลยเนี่ย หมดเลย
แม่ ฉันคิดว่าเรามาทำให้เป็นทุกตัวเลยไหม
ให้เป็นตุ๊กตาทุกตัวเลยเหรอ แล้วพอไอเดียมาเราก็ดึงออกให้เป็นสร้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
สร้อยเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะเล่นกลให้ดู ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อฟรึบกลายเป็นหมีโคอาล่า นี่
ตัวโปรดของเฌอแตมนะคะ ตัว ยูนิคอร์นตัวนี้ค่ะ สีมันสวยแล้วก็อร่อยค่ะ
อร่อยทำไมถึงคิดว่าอร่อยอ่ะ
เฌอแตมกินด้วยเหรอ
มันหน้าตาอร่อย
เราไปอมเล่นเหรอ
มันหน้าตาเหมือนลูกอม
โอ้มีกรงมีกิฟด้วยนี่เนี่ย
ใช่ค่ะ มีทั้งกิฟต์มีที่คาดผมไง กิฟต์ก็กิฟต์นางเงือกก็มี
อืม
แล้วก็มีกระเป๋าด้วย เอากระเป๋ามาให้สามใบเลย เพราะว่าเผื่อเนาะ เผื่อไอเดียแบบ ไปว่ายน้ำ ไปเรียนดนตร
ฉันคิดีว่านี้ควรเป็นไปว่ายน้ำมาก
อ่ะอันนี้ไปว่ายน้ำเพราะเป็นนางเงือกใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่นี่ยูนิคอร์นนะ อ่ะ อันนี้ไปว่ายน้ำก็ได้
เอออันนั้นว่ายน้ำดีกว่ามีแอเรียล
อ่ะโอเค ส่วนอันนี้ก็แบบเผื่อต้องใส่เสื้อผ้าไปไหนต่างจังหวัดสักวันหนึ่งอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ย
คิดว่าไอเดียจะกรี๊ดไหมเนี่ย
กรี๊ดค่ะ
กรี๊ดแน่ๆ
แย่
ไอเดียแค่เจอเฌอแตมก็ดีใจแล้วนะ เขาก็ล้อหลอเมื่อไหร่พี่เฌอแตมจะมา
ไม่ยังทำเองตอนนี้
งั้นเดี๋ยวไอเดียกลับมาเรามาดูกันดีกว่าว่าจะกรี๊ดไหม
เดี๋ยวเฌอแตมคุมไว้น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไอเดียมาแล้วไอเดียมาแล้วโรงเรียนน่ารักจังเลยอะ
ไม่ไม่เข้ามานะ
ฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีอะไรมาด้วย
ตะโกนเซอร์ไพรส์ได้ตะโกนเซอร์ไพรส์ได้
เข้ามา
อ่ะมีมารยาท
เข้าประตูเข้าประตูบ้านตัวเอง
เคาะประตูก่อนมีมารยาท
เข้าประตูบ้านตัวเอง
เชิญเลยครับเชิญเข้ามาได้เลยครับ
เชิญค่ะเข้ามาได้เลยค่ะ
ยังนะ ต้องเปิดให้เขาบ้าง
หนึ่งสองสาม
ตาเอ
เซอร์ไพร ส์
อุ้ย
อุ้ย
ไอเดียมีขนมมาเซอร์ไพรส์
มีขนมมาเซอร์ไพรส์เราด้วย อันนี้ให้ใครคะ
อะไร
ให้พี่เฌอแตม
อ้าวเราโอ้ยคนนี้อะค่ะพี่เฌอแตมคนไหนคะพี่เฌอแตมเอาพี่เฌอแตมเอาไปให้พี่เฌอแตม้เลย
โอ จะเซอร์ไพรส์น้องน้องเซอร์ไพรส์กลับมาก่อน
โอ้โห
อะไรอะไอเดียเอาอะไรมาให้อะ
มาม่าค่ะ
ราเมงเป็นเยลลี่ปะ
อืม
มันต้องแช่ตู้เย็นแล้วป่ะหนูไม่รู้อ่ะ
มันต้องแช่ตู้เย็นอะไรนะแล้วเอาไปปั่นเหรอ
อ๋อมันต้อง หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหม โยนฟัง มันต้องแช่หรือตู้เย็นหรือเปล่าไม่รู้เป็นกัมมี่ไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่เดี๋ยวป้าขอแกะเลยนะ
อ๋อ เอาแล้วนี่ไอเดียขับรถกลับมาเองเหรอหรือไง
หนูไม่ได้ขับรถมา
กลับ แล้วมาไงอ่ะ
มาแบบให้คุณพ่อขับรถ
ให้ครูพัดขับรถ
ให้คุณพ่อขับรถ
เอาเหรอ
เป็นราเมงมีซอสมีอะไรกินได้เลยมีไข่มีเส้น
กินกันเลยไหมคะ
โอ้เดี๋ยวกินเลยเดี๋ยวกินเลย
เดี๋ยวสิเรามีของมาเซอร์ไพรส์น้อง
เออไอเดียรู้เปล่าว่าพี่เฌอแตมเขามีของมาเซอร์ไพรส์อ่ะ
เหรอไม่
ไม่รู้ไอเดียไม่รู้
เอามาเร็วมาเร็วไอเดียมาเร็วจะได้เปิดผ้าเขาไอ้คือจะได้ไปกินขนมแล้ว
เออ
นึกแทน
ก็แตมแตม อะไรเนี่ย
ชอบไหม ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อยากดูไหนก่อนเดี๋ยวป้าจะบอกว่ามันคืออะไร
เราอยากดูอันนี้
อันนี้นี่นี่อันนี้กระเป๋าแต่ไม่ใช่กระเป๋าธรรมดานะไอเดีย เวลาไอเดียไปสะพายแล้วไปเดินห้างสมมติว่าไปเดินในห้างแล้วแอร์เย็นๆอย่างเงี้ย นี่ มีหมวกให้ใส่ไหนลองซิลองซิหันหลังเอ้าไม่ใช่กระเป๋าธรรมดาสิมันก็ต้องมีอะไรหน่อย
โอ้โ
นี่น่า
ร้าน
ห
รักไหม
นี้
กระเป๋ามีหมวกด้วย
เฌอแตมเฌอแตมน้องสุด
อันนั้นคือ
อืม
แกพี่เฌอแตมหยุดกิน
อันนั้นคือ bracelet
คืออะไรคะสร้อยข้อมือนี่ไอเดีย
ร้านนี้
ไอไอเดียดูนะแปลงร่างได้ด้วยนะ
ร้านนี้
อืม
นี่นี่นี่เดี๋ยวป้าทำให้ดูนี่ดูนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้ย
อุ้ยนี่นี่มากกว่านั้นอีกนี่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 ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย
โอ้ โห
สวยได้มา
อ
นี่สวยไหมื
ม
สวยค่ะ
ชอบเปล่า
ชอบ ขอบคุณค่ะ
อืม
นี่เอา
อืมอ้าวพี่เฌอแตม พี่เฌอแตมของให้น้องก่อนสิ
อืม พอแปะ
อ๋อนะป๊อปแป๊ะด้วยเหรอ
อืมของขนมปอแปะค่ะ
อ๋อมันต้องใส่นี่ด้วยสิ
เฌอแตมต้องใส่ซอสใส่ผงนี่แล้วป้าก็ซื้อที่คาดผมมาให้นี่เป็นนางเงือกด้วยนะนี่จะเป็นวันนี้เป็นนางเงือกสีฟ้าก็ได้
เยลลี่ ไหนขอลุงโยดูชัดๆหน่อยโอ้สวยเลย
แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นนางเงือกสีเขียวก็ได้
โอ้สวยเป็นสองเท่าของเมื่อกี้เลย
เป็นไงล่ะ นี่เราก็เกิดวันไหนอยากเป็นนางเงือกสีชมพูอันนี้ก็ได้นี่นี่นี่
อะไรอะ
แค่สองอันมันจะน้อยเกินไป นี่บางวันเราก็จะเป็นนางเงือกสีชมพูอย่างนี้
ร้านนี้ อันนี้น่ารักอ่ะ
อันไหนคะ
น่ารักอ่ะ
อันนี้เหรออันนี้เหรออันนี้นี่นี่อันนี้เป็นรูปนกฮูกนี่เอาข้อมือมาป้าใส่ให้
เฌอแตม เอาของให้น้องมันสิ
อันนี้คือเรนโบว์
เฌอแตมทำทุกอันที่เป็นสร้อยข้อมือเลยได้ใส่ให้น้องใส่ให้น้องเลือกใส่
เออเนี่ยใส่ให้น้องหมดทุกอันเลยเนี่ย
นี่เป็นนกฮูก อ่ะ
อืม
ดึงเลยไอเดียดึงหัวกับหัวก็ดึงหางหนึ่งสองนี่
อ่
ฮะ
แล้วก็
า
อ๋อเหรอ
เอาตัวนี้มาจิ้มเข้าไปจุ๊บอ่ะดึงเลยค่ะดึง
หนูอยากดึง
อันนี้เหรออันไหนอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวยังไม่ได้ดึง นี่แล้วก็เอาหัวเอาหางมาจิ้มหัว ในหางเขานี่หางเขาจิ้มเข้าไปในหัวเลยกดเข้าไปเลย
แล้วก็อันนี้คือเรนโบว์
รู้แล้วค่ะนั่นคือกิฟค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่แบบนี้ไปโรงเรียนเลยนะไอเดีย
ได้ไหมคะ น้อยไปไหมลูก
ใส่แบบนี้
ป้ายังไม่ได้ให้ดูกระเป๋าอีกสองอันเลยอะนี่อันนี้น่ารักไหมอันนี้เป็นกระเป๋าเจ้าหญิง
หนูจะใช้เยอะมาก
จ้าอันนี้ก็เป็นกระเป๋านี้กระเป๋าใบใหญ่นี่ก็เจ้าหญิงใบใหญ่เลย
แล้วไปซื้อของกินจากที่ไหนมาฝากพี่เฌอแตมอ่ะ
ฉันทำไม่ได้
ที่โรงเรียนอยู่ขลาดโรงเรียน
เหรอ
อยู่โรงเรียนชื่ออะไรคะ
ชื่อว่าครู
อู้ น่ารัก
ครูหนูชื่อว่าครูจา
คุณครูจ้าอยู่ชั้นอะไรแล้วไอเดียเรียนปอะไรแล้ว
ปปสองชักเก้า
ปสองทับเก้าอนุบาลเบ้าอนุบาลสองเบ้า
สองชักเก้า
อนุบาลสองทับเก้าโรงเรียนชื่ออะไรคะ
ชื่อ อะไรนะ
ฮอกวอตส์
พัดบอก
ฮอกวอตส์เรียนอยู่ฮอก
โอ้โห
พัด
วอตส์
เรียนฮอกวอตส์ด้วยเฌอแตม
อืม
หนูไม่ได้เรียนพัดหรอก
หนูเรียน
อ้าวเรียนที่ไหนล่ะ
หนูเรียนชื่ออนุบาลอะไรโรงเรียนอนุบาล
หนูว่าชื่อ อนุบาล
อนุบาลอะไรขอดูชื่อโรงเรียนหน่อยสินี่ไง อนุบาลนครปฐม
ไหนขอดูหน่อยซิตาโรงเรียนเป็นยังไง
นี่
อ๋อ อนุบาลนครปฐม
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เจลินไอเดียค่ะ
หญิงไอเดียชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อไอเดีย
<laughs>
รู้จักไหมชื่อจริงเนี่ยฮะ
ชื่อจริงไม่รู้จัก
นี่ไงชื่อจริงเนี่ยที่ปักอยู่ตรงเนี้ย
ไหนไหนไหนปักด้วยเหรอไม่เห็นไหนขอดูป้าดู
เนี่ย อ่านซิ
เด็กหญิง คุณยา
กัญญาชุดา
กัญญา กัญญาชุดาเหรอจริงใช่เหรอ
โหชื่อยาวไปปะชื่อยาวไปหน่อยนะไอเดีย
เปลี่ยนชื่อไหมล่ะชิซุกะเอาไหม
ลุงโยเปลี่ยนชื่อให้ไหม
ชื่อชูกาหนูไม่ชอบ
อ้าว
อ๋อ
อ่ะลุงโยงั้นโยเปลี่ยนชื่อซิชื่ออะไรดี
ดาริ่งไหม
ดาลิงดาลิงไหมเปลี่ยนชื่อเด็กหญิงดาลิงเอาปะ
เออชื่อดาริงไหม
เอาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนอนดุย
นอนดุย <laughs> ทำไม
เออ
เด็กหญิงนอนดุย
อ่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงหนอนดุยค่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปบอกคุณครูเลยนะ
เออ
ว่าเปลี่ยนชื่อแล้ว
ครูเช็คชื่อ ครูเช็คชื่อเออเด็กหญิงหนอนดุยมาหรือเปล่าคะยกมือขึ้น เด็กหญิงหนอนดุยยกมือเลยนะ
โอเคโห ชื่อเพราะมากเลยอ่ะ
เด็กหญิงหนอนดุย
เฮ้ยน่ารัก
ชอบอันไหน โอ้นี่พี่เฌอแตมเอามาให้หมดเลยนะเนี่ย ชอบอันไหนที่สุดเลือกมาให้ดูสักอันสิ
นี่
ฉันยังกินยังไม่ได้เลยจะเปิดซองนี้ไม่ได้สัก เปิดได้แล้ว
โอ้โห โอเคแล้วพี่เฌอแตม
นี่จะตันทำราเมงกิน
โอ
อืม
้
นี่
ต่างคน
นี่
ต่างมีของเซอร์ไพรส์
อันนี้ไม่ใช่ของหนู
อ้าว
อ้าวเอาไอเดียไม่เอาอันนี้
<laughs> ทำไม ทำไมไม่เอาหมีโคอาล่าทำไมอะคะไม่ชอบตัวนี้หรอไม่ชอบอันนี้หรอ อ่ะโอเคเอามาใส่ข้อมือเร็ว
หนูจะใช้ข้อมือที่มันน่ารักน่ารักน่ารัก
ใส่ให้หมด
เอามาต่อกันเป็นสร้อยคอได้ด้วยนะเอาสร้อยคออันหนึ่งไหมป้าทำเป็นสร้อยคออันหนึ่งเหรอป้า เอาไหมคะ เอาไหมเป็นสร้อยคออันหนึ่ง มา นี่ไงก็เอาสองเส้นมาต่อกันเขาจะกลายเป็นสร้อยคอแล้วมา นี่
คอได้
สั้นไปสั้นไปเดี๋ยวขออีกเส้น
ลุงโยแนะนำเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วก็ออกไปเดินข้างถนนนะ นะ
ทำไมอ่ะ
คนจะต้องกรีดการ์ด
เออคนจะต้องแบบว่าโอ้โห
เออจริงด้วย
นี่สติดีไหมเนี่ย
นี่อ่ะเป็นไง้
โอ ไหนดูสิ ขอดูเต็มเต็มตัวหน่อยสิ
ยัน ยังไม่พอดี
ยังไม่พออีกเหรอเอาอะไรอีกคะ
ยังไม่พอดี
ติดนี้ด้วยเหรอได้
โอ้ไอเดียนี่ก็เยอะนะ
เดี๋ยวพ่อเสร็จแล้วโชว์พ่อแม่หน่อย
แฟชั่นนิสต้า
เดี๋ยวใส่แล้วเดินโชว์เป็นนางแบบเลยนะ
นี่ใช่ไหม นี่สวยแน่นอนนี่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 
ลาลา มันชื่อโบเหรอ
นี่ ใช่ค่ะคือโบค่ะโบสีน้ำเงิน
อ่าไปเดินให้ลุงโยดูซิเดินจากตรงนู้นมาแล้วก็หมุนตัวเป็นนางแบบหนึ่งรอบ
เดินแบบเป็นเปล่า
อ่าเดินแบบเลยมานี่เป็นเวทีเดินมา ติ้ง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 เออหมุนตัวหนึ่งรอบ
หมุนหมุนหมุน โพสท่า
โอ้โห
โพสท่า
โพสสวยๆโพสชอบเด้โอ้โห
นี่
ไม่ธรรมดานะครับชื่ออะไรนะครับหนอนดุย
เดินมาหน้ากล้อง นอนดุยไทยแลนด์สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
มิสหนอนดุย
ไม่ใช่หนูเปลี่ยนชื่อแล้ว
เป็นอะไรอีกอะ
เป็น ผีเสื้อดอดไม้เอลซ่า
โอ้
โอ้โหชื่อผิด
ชื่อยาวนะ
ชื่อเรียนสะกดด้วยนะ
ผีเชื่อดอกไม้เอลชา ลุงโยชอบหนอนดุยมากกว่าสวัสดีค่ะมิสหนอนดุย from นครปฐม เฮ้ยอะไรอ่ะ พี่เชยแตมก็กินนี่แหละครับราเมง
ก็กินราเมงที่ไอเดียมาฝากเนาะ
โอ้โห มีเสียงด้วยงุบงับงุบงับงุบงับ
อยากกินมั้ง
น้องมาบอกขอกินบ้าง
ไข่
ไข่
ไข่ในราเมง
หนู
อร่อย
ก็อยากกินไข่ละลายเว้ย
อะไรนะคะ
หนูชอบกินไข่เจียวแต่แต่ไรล้อไหมหนูก็ชอบ
อ๋อชอบกินไข่ในราเมงเหมือนกันใช่ไหมหนักไหมเนี่ยสองข้างเนี่ยหนักไหม
อืม อืม
นี่น่ะ
ใส่กี่อันมาดูสิข้างนี้
ไหนให้ลุงโยดูหน่อย
ข้างนี้ห้าอัน
เฮ้ยจุด
อันนั้นมันไม่มีมันไม่มีคู่ลูกมันใส่ไม่พอ
ไม่ใช่จุด
อ๋อเหลือตัวเหลือตัวเล็กหนึ่งตัวไหนใส่เป็นแหวนได้ไหม เอานิ้วมาใส่ แหวน แหวนสามนิ้วลูก แหวนสองนิ้ว
ไม่รู้ว่าใช่หรือว่า
นิ้วเดียวมันหลวมเปล่าอ่ะสองนิ้ว
ไม่หลวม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 หรือว่านิ้วก้อย
อ่ะสองนิ้ว
เฮ้ยนิ้วก้อยแค่นี้
<laughs> เอานิ้วนางมาใส่ด้วย
นิ้วนางไม่ใช่เหรอหนูไม่ชอบนิ้วนาง
อ่ะอ่ะอ่ะ
หนูชอบนิ้วก้อย
แล้วก็กินหมดด้วยค่ะ
แสดงว่ากินหมดแล้วไอเดียก็ได้ของไปแล้วเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะของฝากที่เฌอแตมเอามาฝากน้องไอเดียนะคะ นี่ตั้งแต่ผมนะคะมีอะไรบ้างนะคะมีกิฟนางเงือกมีที่คาดผมนางเงือกสองอันนะคะมีโบคู่สีฟ้า อะไรอะกินอะไรเข้าไปลูกมีสร้อยข้อมือเต็มเลยแล้วก็เป็นสร้อยคอด้วยแล้วก็แหวนด้วยซึ่งไอเดียมันจะกินแหวนเข้าไปแล้วกินไม่ได้อ๋อ แหวนอันนี้ที่ห้อยเขาเป็นจุกหลอกมันเป็นรูปจุกหลอกที่ให้เด็กเบบีดูดไอเดียก็เลยทำท่าดูดแล้วก็
ทำท่า
ทำท่าดูดดูดจริงแล้วก็มีกิฟต์อีกนะติดไว้หมดแล้วหัวเต็มหัวแล้วนะส่วนพี่เฌอแตมนะคะไอเดียก็ซื้อเยลลี่ราเมงมาฝากซึ่งพี่เฌอแตมกินไปแล้วเรียบร้อยเซอร์ไพรส์ไอเดียเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะลูกเดี๋ยวป้าเป้เฌอแตมพี่ลุงโยกลับบ้านแล้วนะ
ทำไม ทำไม
ทำไมอ่ะก็มาเซอร์ไพรส์ไอเดียเสร็จแล้วอ่ะกลับบ้านได้ไหม ให้ทำอะไรดีอ่ะแล้วให้นอนที่ไหนดีอ่ะนอนบ้านไอเดียได้ไหมได้ไหมคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะนอนบ้านไอเดียกัน ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์ไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันอีกนะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ